โอ้ อ่า ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ วันนี้พายงามนะครับ เจ้าราชาเงินผ่อนเรานะครับ อ่าอยากลงรถแล้ว สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ในช่อง Family สีทับไทยนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านเจ้าภาพแล้วนะครับ ก็แห่เช้านะครับวันนี้ วันนี้ก็มาเชือกเดียวนะครับ ครับโอ้ อยากลงรถแล้วพายงาม อ่า อ่า ก็ เปิดฝาท้ายรอแล้วนะครับ รอ เส้นกำเสร็จนะครับ ก็จะได้พาพายงามนะครับ พาพายงามลง มาอ่า แต่งตัวนะครับ แต่งองค์ทรงเครื่องนะครับ ก็จะได้แห่นะครับ เพราะว่ากำหนดแห่เช้านะครับ วันนี้
อ่ะสาธุเด้อเนี่ยคนเจ้าสมบัติสมาเด้อเนี่ยสมบัติสมาบรรพบุรุษนุเทานุตวดนุกรเนี่ยเอ้อเนี่ยประกำสุดกลางประกำสุดสำรองประกำสุดสมากเด้อเด้อเนี่ยเจ้าภาพเจ้างานนักบุญมินเครื่องเส้นตกแต่งยอดเลยเนี่ย มีทั้งไก่ต้มสุกมีทั้ง อ่า ผลไม้รากไม้มีทั้งสำหรับกับข้าวเด้อเนี่ย อุดมสมบูรณ์พูนสุขทุกสิ่งทุกอย่างสมประกอบตลอดปลอดภัยเลยปลอดภัยโชคดีไม่ใช่เด้อพลายงามอยู่ร่วมงานบุญงานบวชงานอุปสมบทกับกับทางเจ้าภาพเจ้างานในเนานังไงแน่เนี่ยสมซาเด้อหนูเท่าหนูตุดหนูกอยหนูกอยลาวหนูตุดตู้ประกับสุดกลางประกับสุดสลองก็รับรู้รับรู้รับทราบเด้อประกับสุดถึงมาก็ได้แหละทราบเด้อเอาช้างง่า พลายงามมาร่วมงานบุญงานบวชอุปสมบทเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ตายายเอ้ยมากินกับลูกกับหลานดมสะพรลูกหลานเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านไทยสามัคคีอ่าอุดมสมพรลูกหลานสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะมองนี่อ่ามากินกับลูกกับหลานเด้ออำนวยไปผลไม้เด้อ
พิธี เส้นประกำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ส่งทางนะครับ แล้วก็นำพายงามนะครับ แต่งองค์ทรงเครื่องนะครับ รอทางเจ้าภาพนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนพายงาม ลงรถนะครับ ก็กำลังจะให้พายงามนะครับ ลงรถนะครับ ตอนนี้ เพื่อมาแต่งองค์ทรงเครื่องครับ ก็ใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับ อ่า ดูครับ มาถ่ายลงรถสุดเท่ครับ ท่าประจำกายของเขานะครับ เจ้าพายงาม อ่า ลงมาแล้ว กล้วยเอาให้ช้างกินเลย กล้วย เก็บส้มแอปเปิลนั่น พวกสับปะรดแตงโมนั่น
ลงมาลูกลงมา ลงมาเร็ว
อ๋อ เห็นกล้วย <laughs> พายงามเห็นกล้วยแล้ว
เอากล้วยมากินเนี่ยกล้วยให้ ดีงามหน่อย เดี๋ยวลงมาก่อน
ลงมาก่อนพายงาม อ่า โอ้ ลงมาก็ได้กินเลยครับ อืม สุดหล่อ อ่า
บนสูงครับก่อนเร็ว บนสูงครับก่อนครับแม่แม่ก่อน
ครับ
เดี๋ยวแต่งตัวช้างก่อนนะครับผม
ก็จะขอแต่งองค์ทรงเครื่องให้กับพายงามก่อนนะครับ ให้นาคขึ้นบนหลังช้างนะครับจะได้แห่ไปที่วัดนะครับ
อ้าว ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง อ่าตอนนี้สร้างกับมาถึงแล้ว
นี่ครับ ก็ให้บริการถ่ายรูปอยู่นะครับ
ที่บ้านเจ้าภาพ
นี่ครับ
ขอให้พี่น้องที่จะไปบวชน้ำกันเด้อครับเด้อ
นี่ก็เป็นทางบ้านเจ้าภาพนะครับ
ออกมาร่วมตัวอยู่ที่บ้านเจ้าภาพได้เลยครับเด้อบ้านวุฒิชัยมาสุข
บรรยากาศในงานนะครับ นี่ครับ
หรือว่าบ้านพ่ออุดรบ้านแม่ท้องเงิน
ก็มีนาคอยู่ องค์นะครับ
นะครับ
ก็จะขึ้นช้าง
ตอนนี้สร้างเพิ่นกำลังถ่ายรูปกันอยู่
องค์นะครับ อีกสององค์ก็จะขึ้น
อืมเขาจะถ่ายกับสร้างกันจะขอใกล้เลยเด้อครับเด้อไว้ใจบ่ได้เด้อ
รถ กระบะนะครับ อ่า
อย่าขอใกล้คักหลายขอใกล้ได้โยแต่ข้าวเดียว เพราะว่าอารมณ์ของสัตว์นะครับเนาะเขาก็บ่ฮู้ อืม กราบเรียนเชิญเลย เพื่อผู้ใด ที่สะดวก ไป รออยู่วัดก็ได้
ตอนนี้ก็แต่งองค์ทรงเครื่องเป็นชุดแดงนะครับพายงามนะครับ
แต่ว่าเมื่อเบิ่งขบวนแห่สร้างนะครับเด้อ บ้านเฮาก็บ่เคยมีจักเทื่อ นะครับเนาะ เอา มาเด้อครับเด้อได้เวลาแล้ว อุปสรรคพนัดสองโมง ให้ออกจากบ้าน อ่านี่ก็ได้เวลาสองโมงแล้วนะครับเนาะอ่าพ่อนาคแม่นาคเตรียมพร้อมบ่ครับ
ก็ใกล้จะได้เวลาแห่แล้วนะครับแห่ไปที่วัดนะครับ
ถ้าเตรียมพร้อมขึ้นรถขึ้นสร้างได้เลย ของได้เวลา
มาสุนาคกิตติพักษ์ ดวงนุชนาควีนาถ เป้านอกนะครับวันนี้ก็ จะ ได้อุปสมบทนะครับที่บ้านไทยสามัคคีของเรานะครับฉะนั้นก็ ใครที่อยากถ่ายภาพนะครับ คู่กับนาคแล้วก็ช้าง ก็ขอเรียนเชิญนะครับตรงนี้ ครับขอ ประชาสัมพันธ์ไปถึง นะครับชุดอปพล นะครับที่ท่านเจ้าภาพได้ มาให้ช่วยงานนะครับ
นาคสาม
ใจดีนะครับ
มาแล้วครับตอนนี้
มานะอยู่นะครับพี่เปิ้ลครับ
วันนี้นะครับพายงามชายเดียวนะครับวันนี้ ก็ มาเทสงานดูสักหน่อยครับผม ชายเดี่ยวดูหน่อยนะครับ งานนี้ชายเดี่ยวครับงานนี้
ร้อยแปดสิบเก้าท่านครับ
เดินมาเรื่อยๆนะครับ ทางเจ้าภาพบอกว่า วันนี้แห่ไม่ไกลนะครับผม เพราะว่าเมื่อวานแห่อ้อมบ้านไว้แล้วนะครับวันนี้แห่ไปวัดไปบวชเลยครับผม
ไม่เท่านะครับก็จะต่ำกว่าปู่ทองใบนะเพราะว่าปู่ทองใบนี่เห็นว่าสูง สามเมตรนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มขบวนแห่แล้วนะครับ คนก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ พอดีนะครับผม วันนี้ก็ พายงามนะครับเชือกเดียวนะครับผม ชายเดียวเลยครับวันนี้ ออกเชือกเดียวเลยครับวัยรุ่น วันนี้พามา ชมพายงามนะครับ ออกคนเดียวนะครับสุดยอดเลยครับ
น้อยใจกันครับก็เลยให้ขึ้นแค่ พี่น้องไทยสามัคคีนะครับ
ตอนนี้ก็ไม่มีรถแห่อะไรนะครับ เป็นรถเปิดเอานะครับผมวันนี้ พายงามเดินเร็วมากนะครับผม รีบถึงวัดครับผม <laughs> ผมรีบถึงวัดครับ คนนะครับผม คน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารถเยอะมากนะครับ เรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับ พายงามค่อนข้างจะหิวนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ออกมา ก็เช้ามากเลยครับผมตีสามนะครับ ออกมา จากบ้านตีสามตีสี่เนี่ยครับ ก็พายงามก็ ค่อนข้างจะหิวนิดหน่อยนะครับผมวันนี้ แต่ผมก็ เห็นของกินอันไหนก็ ค่อยตัดให้กิน ตอนนี้นะครับก็ มาถึงวัดแล้วนะครับก็แห่ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ ประมาณ โลกว่าๆอย่างที่เขาพูดจริงๆนะครับผม นี่ครับตอนนี้กำลังอยู่ที่หน้าวัด
ทีมงานนักมวยไปเลยครับทีมงานนักมวย
ตอนนี้ก็ได้เข้ามา ในวัดแล้วนะครับผม ยังดีนะครับที่ว่า ซุ้มประตูวัดยัง ยังสูงอยู่ ก็ เป็นงานแรกนะครับที่พายงามออกเดี่ยวนะครับผม ก็พอได้อยู่นะครับแต่ว่า วันนี้เกิดอาการหิวนิดหน่อยนะครับก็เลย ทำให้พายงามดันกินนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ทำได้อยู่นะครับผม แท้จริงเขาเลยนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้ตกมันเต็มที่ยังไม่ได้อะไรเต็มที่ ยังไม่ได้โตเต็มที่นะครับเราก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเป็นยังไงครับ ก็ทุกอย่างที่อยู่กันมายี่สิบกว่าปีกับพ่อนะครับ รู้หมดแล้วครับ ตอนนี้ก็จะแห่อ้อมโบสถ์นะครับ ผู้คนก็กำลัง เก็บภาพกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับผม พลายงาม หล่อมากนะครับ ก็คนแถวนี้ก็ให้กล้วยกินตลอดเลยครับผม นาคยังต้องพล คนนี่ตอนแห่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ตอนถึงวัดนี่โหเพียบเลยครับ เดินจน เยอะมากครับ อันนี้ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับถึงรอบที่สามนะครับ รอบที่สามนะครับผม อันนี้ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับถึงรอบที่สามนะครับ รอบที่สามนะครับผม
ครับตอนนี้ก็แห่เสร็จแล้วนะครับผม วันนี้ก็แห่ง่ายๆนะครับแห่นาคเข้าโบสถ์นะครับมาบวชเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ออกมาจากวัดแล้วนะครับ รถเครื่องทรงนะครับผม พลายงาม วันนี้มีโอกาสได้ใช้เดี่ยวนะครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะ ขี่ยากนิดนึงนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับก็ผ่านมาได้ งานออกมาก็ดีนะครับผม ขอบคุณแม่ๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นทางไลฟ์สดนะครับผม อ่าวันนี้ก็ ถอดเครื่องทรงแล้วก็จะไปอาบน้ำนะครับ เดินทางกลับบ้านนะครับผม ก็เจอกับพลายงามนะครับ กับสีโดสิริมงคลในวันที่ยี่สิบแปดนะครับผม บุญพเวทเทศมหาชาตินะครับ บ้านตระมูงนะครับตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ในวันที่ยี่สิบแปดนี้นะครับผม ก็เสร็จไปอีกหนึ่งงานนะครับ ขอบคุณไปยังท่านเจ้าภาพนะครับ ท่านเจ้าภาพก็ติดตาม ช่องของเรานะครับรายการของเราอยู่นะครับผมก็ไว้วางใจให้พลายงามมา ใช้ให้บริการนะครับ แห่นาคเข้าโบสถ์วันนี้นะครับผม อ่า อ่าติดต่อได้เด้อครับมีบวชลูกบวชหลาน ครับผม
สุพรรษากี่ปีแล้วครับ
สุพรรษาหกปีครับผม ไป ไปเยี่ยมได้ครับไปเยี่ยมได้ ครับผม
พ่อใหญ่หาบ่เห็นบ่
พ่อใหญ่ตกมัน <laughs> ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปอาบน้ำให้ช้างก่อนนะครับผมเย็นๆนะครับ ก่อนเดินทางกลับบ้านครับผม อ่า อ้าวคุณยายจะขอลอดท้องพลายงาม เอาหายเลยครับหายเพิ่นเลยหายเพิ่นเลย เอาใส่งวงเพิ่นเลยยาย อ่าได้ได้ใส่งวงเพิ่นก้อนใส่งวงเพิ่นก้อนเออเอา อ้าวไปเลยลอดเข้าไปเลยครับลอดเข้าไปเลยรอบนึง อ้าวหนูเท้าเอ้ยลอดทองช้างด้วยไหนเอาลอดเข้าไปเลยรอบนึงเอาเอา เอาบนสูงอ่ะ เออเอาบนสูงบนสูง ครับผมเอาไป ไปอาบน้ำก่อนนะครับ อาบน้ำให้พลายงามนะครับผม ก่อนเดินทางกลับบ้านนะครับ เย็นๆ อาบน้ำให้สุดหล่อนะครับผม ตัวผู้ครับผม เสร็จแล้วนะครับเดินทางกลับบ้านแล้วครับผม อ้าวบ๊ายบายหน่อยครับ อ่าบ๊ายบายหน่อย อ้าวขอบคุณครับอ่า กลับบ้านแล้วครับผมครับผม จำยุ่งง่ายจำยุ่ง อ้าวบ๊ายบายแม่แม่ เอฟ ซี แล้ว ครับเสียงด้วยลูก ครับผมกลับบ้านก่อนนะครับแม่แม่ครับอ่าไปเลยครับผม ไปเลย กลับบ้านก่อนนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ อ้าวควานหอย บ๊ายบาย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Let's go.